โค้ดน่าสงสัย PayPal Stablecoin มีคนค้นพบโค้ดน่าสงสัยใน Stablecoin ของ PayPal ครับ หลังจากที่ Ripple Labs ได้รับชัยชนะในคดีของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และก็ตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาหรือว่า เอส อี ซี ครับ เมื่อเดือนกรกฎาคม ทำให้ทัศนคติทั่วไปของอุตสาหกรรมดียิ่งขึ้นครับ แม้ว่า เอส อี ซี จะอุทธรณ์ก็ตามครับ ด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้สถาบันการเงินแบบดั้งเดิมเริ่มหันมาสนใจ Cryptocurrency อีกครั้ง อย่างเช่น PayPal ครับที่ประกาศเปิดตัว PYUSD ครับซึ่งเป็นเหรียญ Stablecoin ของตัวเองเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องดีเสมอไปนะ เพราะว่าการเข้ามาของ PayPal นั้นเนี่ยได้เกิดการตั้งคำถามจากชาวคริปโตเกิดขึ้นครับว่า ได้มีคนไปอ่านโค้ดของ PYUSD ครับ แล้วก็ได้พบปัญหาช่องโหว่ต่างๆ ที่ขัดแย้งกับระบบการกระจายอำนาจครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของ Cryptocurrency ครับ ซึ่งหากว่าไม่ได้รับการแก้ไขอาจทำให้สถาบันอื่นๆ มองว่าการเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ไม่จำเป็นต้องมีการกระจายอำนาจก็ได้นะครับ โดยข้อมูลในโค้ดของ PYUSD เนี่ยได้พบช่องโหว่ใน Smart Contract ครับ ที่สามารถหยุดการทำธุรกรรมหรือแม้กระทั่งล้างยอดคงเหลือในบัญชีได้เลย ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยทำให้คนไม่เชื่อใจในระบบแล้วก็เหรียญอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะเมื่อพูดถึงเรื่องความปลอดภัยแล้วเราไม่สามารถที่จะเพิกเฉยต่อฟังก์ชัน black เอ่อ blacklist นะฮะได้นะแม้ว่ามันจะถูกสร้างมาเพื่อต่อกรกับแฮกเกอร์หรือว่าอาชญากรก็ตาม อย่างไรก็ตามครับเราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าการเข้ามาของ PayPal นั้นบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงสำคัญของสถาบันการเงินแบบดั้งเดิมครับ ซึ่งอาจทำให้สถาบันรายใหญ่อื่นๆเนี่ยหันเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้มากยิ่งขึ้นครับ แม้ว่าในระยะสั้นนะฮะจะทำให้ตลาดเติบโตได้มากยิ่งขึ้น แต่ว่าระยะยาวนั้นเนี่ยยังมีความจำเป็นที่ต้องตั้งคำถามกับการ กระจายอำนาจในระบบอยู่นะครับ เรื่องของการกระจายอำนาจครับมันเป็นเอ่อเป็น key หลักเป็น main หลักนะของ Cryptocurrency ครับมันเป็น decentralized นะครับ ฉะนั้นพอมีสถาบันใดเข้ามามาทำ stablecoin หรือทำเหรียญอะไรก็ตามเนี่ยแล้วทำโค้ดหรือรหัสบางอย่างเอาไว้เพื่อควบคุมมัน มันก็ผิดจาก key เดิมนะของ decentralized นั่นเองนะฮะและอะไรที่มัน ถูกควบคุมนะมีความผิดปกติอยู่เนี่ย กลุ่มชุมชนผู้ใช้ก็มักจะไม่เชื่อถือในสิ่งนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นไปได้ที่ถูก control นะถูกยึดเหรียญหรือลบเหรียญมันทำได้หมดเลยฮะถ้าเกิดว่าเขาเขียนโค้ดแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ดูให้ดีนะก่อนจะเข้าไปในเหรียญใดก็ตาม อย่าเชื่อว่ามันเป็นสถาบันใหญ่แล้วมันจะ เป็น decentralized ทั้งหมดนะครับ ก็นี่แหละคือต้องจับตาดูกันต่อไปว่าสถาบันการเงินอื่นๆ จะกระโดดเข้ามาในวงการนี้มากแค่ไหนแล้ว ไอ้โค้ดตัวนี้ของ PayPal จะถูกแก้ไขหรือไม่นะฮะ คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ยังไงก็ support ช่องนี้ครับ ติดตาม ZKBstudio ครับ แล้วก็ Cryptotalk ครับ ทุกวัน แปดโมงเช้าครับ อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆไปด้วยกันนะครับ เติมเงินให้กำลังใจผมได้ที่ True Money Wallet ด้านล่างนี้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ